สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์พารวยเช่นเคยครับพี่น้องเนาะครับผม ครับบรรยากาศหลังลาวพัฒนาออกได้อครับผมครับวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม หกสิบเจ็ด ครับพี่น้องเนาะครับเลขลาวพัฒนาออก เก้าสามสอง แปดเก้า ครับผม ครับ สองมาครับพี่น้องเนาะครับผม เก้าสามสอง แปดเก้า แปดกับมาคือกันครับผมแต่ว่าบ่ได้จับคู่กันครับพี่น้องเนาะแยกออก ผู้หนึ่งไปบนผู้หนึ่งไปล่างครับพี่น้อง เก้าสามสองแปดเก้า ครับ ก็มี หลายเซียนอยู่ครับพี่น้องครับผมที่ เข้าครับผมว่าจะเป็นพ่อแสวงพี่ฝน แล้วก็อีกหลายๆเซียนครับพี่น้องเนาะเลขเด่นเลขวิ่งรูดก็ถือว่าเดินดีครับผมหลายเซียนเหมือนกันครับในคลิปนี้ครับน้ำเชียร์พารวยก็จะมาสรุปได้ครับผมครับเป็นข้อมูลให้พี่น้องที่ได้เบิ่งครับพี่น้องเนาะเพื่อเป็นข้อมูลในการตามต่องวดวันที่พุ่นละครับผมงวดวันที่สองครับพี่น้องเนาะครับ งวดวันที่สองหรือว่าวันศุกร์ครับผม มาตามกันต่อได้อครับพี่น้องลาวพัฒนา ครับมื้ออื่น ครับพี่น้องเนาะวันที่หนึ่ง ครับเลขง่ายออกแล้วก็ต่อจากเลขง่ายวันที่สองกับมาลุ้นลาวต่อครับพี่น้องครับผมนี่ก็เก็บเป็นข้อมูลไว้ครับพี่น้องเซียนไหนแน่ครับผมที่เพิ่นให้โชคให้ลาภครับผมงวดที่ผ่านมาหรือว่างวดวันที่ สามสิบเอ็ดที่ผ่านมานี่ครับผม ครับแต่ว่าเซียนที่เพิ่นหลุดไปก็อย่าเผลอเด้อครับพี่น้องเลขก็มีเขามีหลุดครับพี่น้องเนาะครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขชุดสรุปหลังเลขออกเพื่อเป็นข้อมูลตามต่อวันที่สองมกราคมกุมภาพันธ์หกสิบเจ็ดครับผม ครับน้ำเชียร์พารวยก็ขอ อากราบขอบพระคุณครับผมปูและก็ทุกๆเซียนเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้ครับ น้ำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้ครับน้ำเชียร์พารวยในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังลาวพัฒนาชุดสรุปหลังเลขออก เก้าสามสองแปดเก้า กันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมพี่ฝนครับพี่น้องเนาะเดินดีต่อเนื่องครับผมพี่ฝนเดินดีต่อเนื่อง ครับ งวดนี้กะ เข่าครับพี่น้องเนาะแปดเก้าตรงๆเลยครับผม ครับ ตัววินเพิ่นกับเข่าเทิงบนเทิงล่างครับพี่น้องครับ สามสองห้าหกแปดเก้าครับผมชุดวินของเพิ่น วิ่งลูดกับเข่าครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเลขไงครับพี่น้องเนาะก็ติดเพิ่นไว้เด้อครับผม พี่ฝนนครพนมครับ นี่ลาวพัฒนาก็ถือว่าคักครับผม เซียนกระทุ่มแบนครับพี่น้องวิ่ง บนรางก็บนเข่าสองตัวครับผมสองกับแปด จับคู่เก้าแปดครับพี่น้องเนาะครับผมเก้าแปด ครับเซียนกระทุ่มแบนครับผม ครับเขาครับพี่น้อง พ่อแสวงครับผมสำนักที่สาม เก้าหางครับพี่น้องเนาะจับกันก็พอครับเพิ่นกับ จัดเลข อ่าเด่นสี่หกแปดครับพี่น้องเนาะประกบกับเลขไหลเพิ่นเอาหาออกครับผมหาบ่มาอีหลีครับพี่น้อง เขาตัวเน้นเลยครับผมเพิ่นว่าติดแปด ขีดเส้นครับผม ครับ คุยกับพอพอให้มา อาบอกเอาครับผมครับมานำเสนอเอาครับพี่น้องเนาะแตกเลยครับผม แปดเก้าครับเต็มเต็มเลขไหลก็มาทั้งสองตัวเลยครับพี่น้องงวดนี้ ครับ พ่อแสวงเต็มเต็ม พี่พรครับผมครับ ให้ล่างขึ้นบนครับพี่น้องเนาะสามสอง ครับ นี่ครับผมส่วนเลขบนลงล่างครับผมแปด ครับ พี่พรครับผม วิ่งล่างสองหลักหน่วยขึ้นบนเด้อครับผมสามสอง ครับ พ่อเจริญศิลป์งวดนี้เขาเตะเลขวิ่งครับพี่น้องเนาะ ครับผม สอง ครับจับคู่ บ่เข่าครับผมครับสามงวดติดนะจับคู่เข่า พ่อเจริญศิลป์ คนภูเขาครับพี่น้องงวดนี้บ่จับคู่กันครับพี่น้องเป็นที่น่าเสียดายครับผม ก็มาเชียร์กัน จับในนี่แหละครับพี่น้องเนาะ งวดนี้ก็บ่ได้ครับผมครับ เล่นมดนี่ของคนครับผมเจ็ดสามเจ็ดห้า เจ็ดสี่ครับผมเสียดายครับพี่น้องงวดนี้บ่มา เขามาสามงวดเด้อครับผมครับที่เฮ็ดที่เห็นที่เฮ็ดให้เบิ่งนะครับพี่น้องเนาะ ครับผมจุดนี้กับจุดนี้งวดนี้ผลมามาครับผม ครับแยกกันไปครับผม ผู้หนึ่งไปบนผู้หนึ่งไปล่างครับผม อาจารย์ผู้ครับผมเหล็กเด่นกอดข้อกันเด้อครับพี่น้องแปดกับเก้าครับผม จับคู่กัน เลขวิ่งของเพิ่น ครับ เด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้ครับพี่น้องเนาะครับผมสามสี่ห้าเข้าที่สามครับผม เลขเด่นบนล่างต้องมีให้เห็นครับพี่น้อง ครับเข้าที่สาม สามสองกับบ้านเลขที่น้ำเชี่ยครับผมเสียดาย ลาวพัฒนาพ่อเสิร์ชครับพี่น้องงวดนี้สามตัวไม่แตกครับผม ครับไปเข่าตัววิ่งลูดสองด้วยครับพี่น้องตัวร่องกับแปดครับพี่น้องเนาะ เด่นรองกันห้าไม่มาครับผมเสียดาย มาสองกับแปดเด้อครับพ่อครับ จับคู่บนเก้าแปดครับผมลงล่างครับพี่น้องเนาะ งวดว่าหันเพิ่นกะรู้สึกว่าจะให้ ล่างขึ้นบนครับผมสลับกัน นี่แหละครับ ลาวพัฒนาพ่อเสิร์ช สายลูดไม่พลาดครับผมหรือว่า เลข หลักหน่วยครับผม หลักหน่วยบวกวินของเพิ่น ครับเขาดีครับผม พี่ประกายครับพี่น้องเนาะ หลักร้อยมาครับผมแปดกับเก้าเน้นเก้ามาหลักหน่วยล่างครับผมกอดข้อกันเลยครับพี่น้อง หลักหน่วยของเพิ่น เลขล่างครับ เลขบนเข้าที่สามสูตรนี้ครับพี่น้องเนาะ เข้าที่สาม ครับพี่ประกายครับผม ต้องค่อยๆวิเคราะห์ไปครับพี่น้องเนาะบางเสี้ยนนี่ต้อง จับเสี้ยนมาชนกันก็มีครับผม แม่มะลิฉัตรงวดนี้ เข้าตัววิ่งลูดสองแล้วครับผมเข้าวิ่งลูดสอง ครับ พ่อบางพีครับผมงวดนี้ ตัววิ่งมากๆครับพี่น้องเนาะมาเข้าสิบหน่วยบนสามครับผม ครับ พ่อบางพี อาจารย์ตรงเตงครับผมเข้าวิ่งลูดสองครับผม ครับเข้าวิ่งลูดสอง ครับ พอว่ามีสามกับเก่าครับผม โอ้อาจารย์ว่ามีสามกับเก่าครับ อาจารย์ตรงเตงก็มีเลขไทยพร้อมด้วยครับผมเลขไทยอยู่น้ำเชียครับพี่น้องเนาะกับพี่ฝนก็อยู่ น้ำเชีย Channel ครับผม นี่แหละครับพี่น้อง มา ตามต่อเป็นข้อมูลให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งไปนำกันเด้อครับผมครับ วันที่สองกุมภาพันธ์ครับพี่น้องเนาะครับผมสู่กันต่อเกาะติดไว้เด้อครับพี่น้องนี่ก็มาสรุปให้พี่น้องได้เบิ่งไปนำกันครับพี่น้องครับ เอาถ่ายคลิปนี้น้ำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมครับ ไม่ว่าจะรัฐบาลไทยหรือลาวพัฒนาครับพี่น้องเนาะเกาะติดไว้ครับผมบางเซียนเพิ่นกะ ไปลงรัฐบาลไทยก็มีครับพี่น้องอย่างเช่นพี่ฝนหรือว่าอาจารย์ตรงเตงครับผมพอเจริญศิลป์ครับอีกหลายเซียนครับพี่น้องเนาะ ครับผม ก็พิจารณาเบิ่งไปนำกันครับพอแสวงเพิ่นก็มีเลขไทยได้ครับผมเดี๋ยวก็มาเชียร์สิลงให้ครับพี่น้องเนาะครับผมพอบ่ได้สัมภาษณ์นะครับผมแต่ว่าก็มาเชียร์จะเอามาลงเลขเด่นของเพิ่นครับผม ก็จะเฮ็ดเคียงเลขลาวครับพี่น้องเนาะครับเลขเด่นสองสูตรมาชนกันอ่ะมาประกบคู่กันครับผมพอแสวง ครับพี่น้องอันนี้ก็เดินดีให้กันครับผมเลขรัฐบาลไทยเพิ่น เอาถ่ายคลิปนี้ ก็ เซียนใดเพิ่นมากก่อนครับพี่น้องเนาะก็จะปล่อยให้ต่องวดเด้อครับผมลาวพัฒนาสองกุมภาพันธ์หกสิบเจ็ดครับผมมาตามกันต่อสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องเนาะโชคดีสุขุสุขคนเด้อครับพี่น้องสวัสดีครับ